คุณรู้หรือไม่ นายกรัฐมนตรีไทยที่เคยติดคุกหรือต้องโทษจำคุก หนึ่ง จอมพล ป.พิบูลสงคราม ช่วงเป็นนายกรัฐมนตรี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อย เหตุผล หลังสงครามโลกครั้งที่สองถูกจับในข้อหา อาชญากรสงคราม ผลลัพธ์ ถูกคุมขังจริง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วัน ก่อนศาลตัดสินยกฟ้องเพราะกฎหมายอาชญากรสงครามมีผลย้อนหลังไม่ได้ สอง พลเอกชาติชาย ชุนหวัน ช่วงเป็นนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหตุผล ถูกรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถูกทหารควบคุมตัว ข้อหาคอร์รัปชันและใช้อำนาจมิชอบ ผลลัพธ์ ถูกกักตัวอยู่ราวสองสัปดาห์ จากนั้นถูกปล่อยตัว แต่ไม่ถูกศาลพิพากษาจำคุก สาม สมัคร สุนทรเวช ช่วงเป็นนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุผล ถูกศาลตัดสินจำคุก สอง ปี ในคดีหมิ่นประมาท วงเล็บเปิดเหตุจากคดีเก่าตอนยังไม่เป็นนายกรัฐมนตรี ผลลัพธ์ คดีอยู่ระหว่างอุทธรณ์และสุดท้ายไม่ได้ถูกจำคุกจริง สี่ ทักษิณชินวัตร ช่วงเป็นนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหตุผล ศาลฎีกาตัดสินจำคุก สอง ปี คดีที่ดินรัชดาวงเล็บเปิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วงเล็บปิด ผลลัพธ์ หนีออกนอกประเทศไปนานกว่า สิบห้า ปี ก่อนกลับไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้าคุก วงเล็บเปิดแต่รักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจวงเล็บปิด ล่าสุด วงเล็บเปิดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเล็บปิด ศาลฎีกาสั่งว่าการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต้องกลับเข้าเรือนจำ และให้รับโทษจำคุกหนึ่งปี ห้า ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ช่วงเป็นนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหตุผล ศาลฎีกาตัดสินจำคุก ห้า ปี ในคดีโครงการรับจำนำข้าว วงเล็บเปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วงเล็บปิด ผลลัพธ์ หลบหนีออกนอกประเทศก่อนวันพิพากษา ไม่เคยถูกคุมขังจริง หก แผ่ อุ้ย ยัง